สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมาสวนนี้แล้วนะครับ วันนี้มารอบที่สองแล้วนะครับ มาตัดต้นพันธุ์อ้อย ลำไต้หวันรอบที่สองแล้วนะครับ มีคนสั่งมาเพิ่มอีกห้าลำ ก็เลย แล้วก็มีพี่อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เคยสั่งอ้อยผมไปแล้วนะ เป็นอ้อยเบลิคูดา วันนี้แกสั่ง ตะไคร้หอมไล่ยุงนะครับ ตะไคร้หอมไล่ยุงก็เป็น พืชสมุนไพรนะครับที่มีกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากนะครับ ตะไคร้หอมไล่ยุงนะครับ ถ้าเอาไปแปรรูปก็จะเป็นพวก โลชั่นทากันยุง น้ำยาถูพื้น กลิ่นตะไคร้หอม สมุนไพรอะไรต่างๆฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ การดูแลรักษาสุขภาพด้วย แล้วก็ มันเป็นสมุนไพรนะฮะมีประโยชน์ทางด้าน ด้านเรื่องของ ในร่างกายด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการป้องกันแมลงอะไรต่างๆเนี่ย เช่นน้ำยาถูพื้นเนี่ย ไปถูก็ กลิ่นนะครับมันจะ หอมหอมสำหรับคนนะ แต่มันจะ เหม็นสำหรับแมลง แมลงก็จะไม่ชอบนะครับ เพราะนั้นก็เลย แปรรูปเป็นน้ำยาถูพื้นแล้วก็เป็นโลชั่นทากันยุงอย่างเงี้ยโอ้โหแจ๋วเลยนะครับ เคยเดินเข้าไปในเซเว่นนะก็ไปลองหาซื้อดูไอ้ โลชั่นทากันยุงอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยก็คือนี่แหละครับ เนี่ยมีส่วนผสมของตะไคร้หอมเข้าไปนะครับ โอเคนะครับนี่แกสั่งผมห้าร้อยบาท เนี่ย มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับเงาหนอตะไคร้ ก็อันนี้แกขอใบด้วยนะใบเอาไป ขยี้นะถูพื้น <laughs> เดี๋ยวต้องหาวิธีแพ็คไปใส่ถุงใหญ่ๆ ใส่ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวกลับไปกินข้าวครับแล้วก็ไปส่งของ แพ็คให้เสร็จแล้วก็ส่งของรอบบ่ายนะครับ เดี๋ยวเราเบียนมาตัดอ้อย เอาไปคั้นน้ำพรุ่งนี้มีตลาดนัดนะครับหวังว่าฝนไม่ตกเดี๋ยวต้องดูพยากรณ์ก่อน
เอาเอาเอาไปอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไป
นะครับตะไคร้หอมไล่ยุงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เอาก่อนนะ
เฮ้ย ตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย กินอะไร
กินกล้วยขี้แตกอีกแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ